นายนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เดินหน้าแจ้งเอาผิดรองแดนไพรพร้อมกับเปิดคลิปเสียงบอยรับเจรจาคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทจริงหลังจากได้ส่วนแบ่งยี่สิบแปดล้านเจ้าตัวเตรียมกลับไทยแฉอีกไปฟังเสียงค่ะ
แล้วเขาคุยเรื่องเรื่อง
ครับไม่มีไม่มี
เรื่องเงินร้อยสี่สิบล้านไหมเกี่ยวกับเรื่องคดีร้อยสี่สิบล้านไหม
ก็เนี่ยแหละก็ผมก็รู้ว่าเขาไล่จุดมาก็คือเรื่องเงินร้อยสี่สิบล้านเนี่ยเขาไม่พูดเรื่องร้อยสี่สิบล้านเขาไล่จุดนี้มาอันนี้ยี่สิบเก้ายี่สิบผมไม่รู้ผมก็ผมรู้ในใจอย่างเดียวว่าผมรู้ที่เชียงรายอย่างเดียวไอ้ยี่สิบแปดอ่ะเพราะนั่นอ่ะคือคือ
อืม
เอาตรงอ่ะผมไม่อยากกลับไป อยากกลับไปอยากกลับไปสู้ความจริงแล้วแต่ผมอ่ะตอนนี้ผมเริ่มตั้งหลักเพราะผมอยากจะรู้ว่าทุกคนอ่ะให้เขาเล่นออกมาเลยแสดงออกมาไงว่ามันเป็นมันเป็นละครหมดแล้วครับพี่
นี่เป็นคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกับนายบอยที่พูดถึงพันตำรวจเอกแดนไพรรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในเรื่องของการรีดทรัพย์แก๊งพนันออนไลน์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทโดยยืนยันว่าระหว่างนายบอยกับพันตำรวจเอกแดนไพรรู้จักกันมานานตั้งแต่พันตำรวจเอกแดนไพรอยู่ตม.จังหวัดหนองคายและพันตำรวจเอกแดนไพรยังดูแลเว็บพนันออนไลน์อีกสองเว็บด้วย ส่วนที่พันตำรวจเอกแดนไพรชี้แจงว่าไม่รู้จักกับนายบอยนั้นไม่เป็นความจริงเพราะว่านายบอยได้ส่วนแบ่งจากการรีดเงินครั้งนี้มาแล้วยี่สิบแปดล้านบาทส่วนนายต้นได้เงินไปสี่สิบห้าล้านบาทซึ่งขณะนี้นายบอยยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์และอยากกลับมาให้ข้อมูลที่แท้จริงแต่ตอนนี้ถูกเพิกถอนพาสปอร์ตทำให้กลับไทยไม่ได้ดังนั้นนายอัจฉริยะจึงนำหลักฐานที่มีทั้งหมดเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกแดนไพรในความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่